พามาชมผักนะครับผม ผักที่ปลูกนะครับผม พี่สาวปลูกไว้นะเป็นผักปลอดสารเนาะมีมะเขือเทศแล้วก็มีพริกนะครับผม มีต่างๆเลยนะครับผมนะฮะ มะเขือด้วยนะฮะผม อ่ามาอัปเดตให้ชมนะครับผมมาต่างจังหวัดนะครับ มาบ้านเกิดนะ ก็มาชมผัก สวนครัวต่างๆนี่ฮะ ผสมผสานนะครับผมปลูกผสมผสาน นี่ดูการทำนะครับผม เราใช้ไม้ที่มีไม้ไผ่แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเชือกฟางนะครับผม ให้แตงกวาขึ้น แตงกวาก็จะขึ้นนะแบบนี้นะ นี่ฮะ การใช้เชือกฟาง เป็นการออกแบบแบบเรียบง่ายนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากนะไม่ต้องไปซื้อวัสดุที่แพงทำนะครับผมใช้วัสดุที่มีนะ นี่ครับผม อ่านี่อะไรน่าจะเป็นผักกาดนะ นี่ นี่ครับผม สวยงามนะครับผม ผักปลอดสารเคมี นี่ ออกแบบดีมากเลยนะครับผม ใช้วัสดุที่มีทำนะ มะเขือ มะเขือแล้วปลูกได้กินเป็นปีนะครับผม ปลูกไว้กินเป็นปีนะครับเก็บตลอด ดูแลใส่ปุ๋ย รดน้ำนะครับผมก็ได้กินทั้งปี ดาวเรืองก็มีผสมผสาน